สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าชีวิตมันซับซ้อนเกินไปทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่เราเองที่ทำให้มันยุ่งเหยิงขึ้นมา ลองมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่เราอาจคิดมากเกินไปและมันอาจจะง่ายกว่าที่คิดก็ได้นะ 1. พยายามทำให้ทุกคนพอใจ เคยไหมที่กังวลว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนโอเค แต่สุดท้ายเรากลับเหนื่อยเองความจริงคือไม่มีทางที่เราจะถูกใจทุกคนได้ บางครั้งแค่เป็นตัวเองก็พอแล้ว 2. กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง วางแผนเป็นเรื่องดี แต่ถ้าคิดมากเกินไปจนเครียดกับสิ่งที่ยังไม่เกิดมันก็ไม่ช่วยอะไรลองอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น บางเรื่องเมื่อถึงเวลาก็จะหาทางออกของมันเอง 3. กลัวความล้มเหลว หลายคนไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวผิดพลาด แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่มีวันรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง บางทีความล้มเหลวอาจเป็นแค่บทเรียนที่พาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า 4. เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เปิดโซเชียลแล้วเห็นชีวิตคนอื่นดีไปหมดรถหรูงานดีเที่ยวรอบโลกแต่ลืมไปไหมว่าเรากำลังเปรียบเทียบเบื้องหลังของตัวเองกับฉากหน้าของคนอื่น ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันโฟกัสที่ตัวเองดีกว่า 5. เก็บทุกเรื่องมาเป็นเรื่องใหญ่ ใครพูดอะไรไม่ถูกใจก็คิดมาก กลัวว่าคนนั้นหมายถึงอะไร ถ้าเราปล่อยผ่านได้บ้างชีวิตก็คงเบาสบายขึ้นเยอะ 6. คิดว่าต้องรอให้พร้อมก่อนถึงจะเริ่ม ความพร้อมแบบ 100% ไม่มีอยู่จริง ถ้ารอจนกว่าจะพร้อมบางทีอาจจะไม่ได้เริ่มเลยก็ได้ ลงมือทำไปก่อนค่อยๆปรับไปตามทางที่เดินก็ยังทัน 7. ยึดติดกับอดีตมากเกินไป บางครั้งเราก็เสียเวลาคิดถึงสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ไปแล้ว อดีตมีไว้ให้เรียนรู้แต่ไม่ควรเป็นสิ่งที่ฉุดเราไว้ไม่ให้เดินต่อ 8. แบกทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือความรู้สึกถ้าเราไม่เคยแชร์กับใครเลยมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆจนเราทนไม่ไหวลองเปิดใจกับคนที่ไว้ใจบ้าง บางทีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆอาจช่วยให้ทุกอย่างดูง่ายขึ้น 9. ทำอะไรที่ฝืนตัวเองมากเกินไป ถ้าต้องทำอะไรที่ฝืนใจทุกวันมันจะกลายเป็นความกดดันที่บั่นทอนเรื่อยๆ การพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองเป็นเรื่องดี แต่ต้องไม่ใช่การบังคับตัวเองจนไม่มีความสุข 10. เชื่อว่าความสมบูรณ์แบบมีอยู่จริง ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบหรอกถ้ารอให้ทุกอย่างแป๊ะก่อนถึงจะพอใจเราจะไม่มีวันพอใจเลยปล่อยให้มันมีข้อผิดพลาดบ้างชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ 11. กลัวการเปลี่ยนแปลง บางทีเราก็อยู่ในจุดที่ไม่โอเคแต่ก็ไม่กล้าเปลี่ยนเพราะกลัวว่าจะยิ่งแย่ แต่ถ้าไม่ลองเปลี่ยนเลยเราก็ไม่มีทางรู้ว่ามันอาจจะดีกว่าเดิม 12. ใส่ใจกับเสียงวิจารณ์มากเกินไป ทุกคนมีสิทธิ์พูดแต่เราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกคำมาคิดจนบั่นทอนตัวเองเลือกรับฟังเฉพาะคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์แล้วใช้มันพัฒนาตัวเอง ส่วนที่เหลือก็แค่ปล่อยผ่านไป 13 ใช้ชีวิตแบบไม่มีพื้นที่ให้ตัวเอง ถ้าตารางชีวิตแน่นไปหมดไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาทำสิ่งที่ตัวเองชอบเราจะหมดไฟไปเรื่อยๆลองหาเวลาพักจริงๆบ้างมันช่วยให้เรามีแรงเดินต่อได้ไกลขึ้น 14 ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่มีค่าเกินไป บางเรื่องก็แค่เรื่องเล็กแต่เรากลับให้ค่ามันมากเกินไปจนมันกลายเป็นปัญหาใหญ่ลองถามตัวเองว่าสิ่งที่เครียดอยู่นี้มันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆไหม 15 ลืมไปว่าความสุขมาจากเรื่องเล็กๆบางครั้งเราวิ่งไล่ตามสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความสุขจนลืมไปว่าความสุขจริงๆอาจอยู่รอบตัวเราแล้วลองช้าลงนิดนึงแล้วมองหาสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรายิ้มได้ในแต่ละวัน ถ้ารู้สึกว่าชีวิตมันยากเกินไป ลองถอยออกมาดูอีกมุม อาจจะพบว่าหลายๆอย่างที่เราทำให้มันซับซ้อนขึ้นเองจริงๆแล้วมันอาจจะเรียบง่ายกว่าที่คิดก็ได้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดเลย